ครับ สวัสดีครับผม อันนี้ก็อยู่กับร้านหมานเจริญเชียงกงนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็จะมาอัปเดต จากที่เราไม่ได้อัปเดตกันนานนะพี่นะว่าจะมีรถรุ่นอะไรมั่งเนาะที่เราจะให้ดูนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกรถที่ยังมีเข้าใหม่หรือเข้าเก่าหรือว่าจะเป็นแบบพวกที่เราวางขายไว้หน้าร้านนะครับผมอย่างที่พี่เห็นอยู่ตอนนี้ มันก็จะมีแบบคันที่พี่เคยเห็นในคลิปก่อนๆหรือว่าจะมีแบบพวกที่เข้ามาใหม่มั่งเป็นอันนี้นะครับผมว่าจะมาอัปเดตกันนะครับว่ามีรถอะไรมั่งเนาะเดี๋ยวผมจะพาพวกพี่เดินดูนะครับผมอันนี้เป็นพวก รถเก่าแบบพวก หรือจะเป็นพวกทรงวิบากอย่างนี้ครับผมนี่เป็นแบบยังไงอะ พี่อยากได้คันไหนพี่ลองทักเข้ามาถามได้เลยพี่ อย่างที่พี่เห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นแบบถ้าเกิดคันไหนที่ผมไม่ได้พูดหรือว่ายังไงก็ พี่เห็นในคลิปพี่พอสคลิปวิดีโอแล้วก็แคปภาพหน้าจอเข้ามาสอบถามเฮียหมานได้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นทางไลน์หรือว่าทางเบอร์โทรหรือว่าจะเป็นแบบ บ้านฟ้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ทักเข้ามาถามได้เลยครับผมถ้าบ้านฟ้าเขาจะมีผู้ติดตาม100,000 คนขึ้นนะครับผม นี่ มีเกือบทุกยี่ห้อนะพี่นะไอ้เป็นพวกเบลหรือว่าจะเป็นพวก เลดเดอร์คิกหรือว่าเทน่าหรือพวก มิโอฟิโนพวกนี้มีหมดนะครับผมอย่างจะเป็นแบบพวกมิโอฟิโนตัวใหม่ตัวเก่าตัวไอหรือว่าตัวไม่ไอหรือว่านูโวไอหรือไม่ไอก็เราก็มีหมดเกือบทุกรุ่นนะพี่นะที่พี่เห็นอยู่นี่เลยพี่ เยอะจริงๆนะบางทีผมก็จะอธิบายไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่ามันเยอะจริงๆอยากให้เข้ามาดูหน้าร้านมากกว่านะครับผม ถ้าเกิดท่านใดที่ถามว่าหน้าร้านอยู่ตรงไหนครับ พี่ search เข้าไปใน Google เลยครับผมมันจะอยู่เขาจะมีปักหมุดให้นะแต่เกิด ไม่รู้จริงๆก็อยู่ตรงสี่แยกไฟแดงหนองแปนนะครับผมอยู่ตรงข้างกับปั๊มคาเทคนะพี่นะ แล้วก็ร้านตั้งอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอยู่ อำเภอกำมะลาไสยนะครับผมผมพาเดินดูต่อนะอันนี้จะเป็นพวกสาย ยามาฮ่านะพี่นะ TZM TZR แล้วก็พวก VR นะครับผมอันนี้จะเป็นแบบรถยุค 80 90 นะครับผมที่เขากำลังอันนี้นะครับผม ที่เขาแบบกำลังฮิตๆกันเนาะช่วงนี้นะ เป็นเฉพาะกลุ่มนะจะเป็นตรงนั้นก็จะมีLS 125 นะครับผม นู่น พวก LS พวก GPX หรือว่าจะเป็น Demon หรือก็ GPX อะไร มีเยอะเดี๋ยวนะพี่นะพวก LS 3-4 คันเลยพี่จอดอยู่ฝั่งนู้นแล้วจะมีพวกนู้นจะเป็นพวกไมโครนะครับผม คาวาซากินะครับผมอันนี้จะเป็นพวกโซนเวฟจะเป็นพวกเวฟ MSX แล้วก็พวกเวฟ100เวฟ125หรือว่าจะเป็นแบบพวกสปาร์กอะไรพวกนี้จะจอดอยู่ช่วงนี้นะครับผม นี่เราจะเป็นพวกนี้นะครับผมนี่เวฟ 110i มันก็จะมีสต็อกหมดนะพี่นะพวก S3 หรือว่า S4 เนาะ มีเยอะอันนี้จะเป็นพวกสายพานแล้วนะครับผมอันนี้เป็นพวกสายพานที่แบบเขาเข้ามาใหม่ที่เราไม่ค่อยได้อัปเดตนะครับผมอย่างพวกเวฟ110i อะไรพวกนี้อันนี้จะเป็นพวกที่เขา อันนี้นะครับผมเข้ามาใหม่นะจะเป็นพวกรถไฟฟ้าก็มีนะพี่นะ ที่อยากจะเอารถไฟฟ้าเก่าๆหรือว่าเอาไปบิ้วใหม่ทำใหม่เนาะลองทักเข้ามาถามได้เลยครับผมทักเข้ามาถามบ้านฟ้าก็ได้ครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดูโซนนี้นะพี่นะ โซนนี้จะเป็นโซนพวกรถลื้อนะครับผมที่ลูกค้าสั่งอะไหล่เข้ามาทางออนไลน์นะครับผมที่สั่งเข้ามาในเพจบ้านฟ้าหรือว่าแอปเขียวเนาะหรือว่าจะเป็นพวกไลน์นั่นเองอันนี้ก็จะเป็นแบบพวกรถที่เราเอาไว้ แยกสต็อกหรือว่าสั่งอะไรมาแล้วเรามีสต็อกเราก็จะแกะให้จากรถพวกนี้นะครับผมอย่างพวกดีมพวก 110i LED หรือว่าจะเป็นพวกฟินอะไรพวกนี้เราก็มีนะครับผมลองทักเข้ามาถามได้ครับสำหรับคนที่ขาดอะไรพวกฟินพวกเวฟพวกดีมอะไรพวกนี้มีหมดนะครับผมลองทักเข้ามาถามนะครับผมนี่เป็นพวกรถ GPX อย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นพวกเวฟ100 MSX Sumo X หรือว่าจะเป็น 110i แบบพวกสายพานเนี่ยมีเกือบทุกรุ่นนะพี่นะพวก KSR อย่างเงี้ยสำหรับสาย KSR หรือว่าจะเป็นนี่ Victor หรือจะเป็น Victor เครื่องบล็อกใหม่แล้วครับผมจะเป็นแบบ Victor อันนี้แล้วนะ ไม่ใช่ใบพัดนะพี่นะอันนี้เอาไปกันต่อนะครับผมอันนี้จะเป็นพวกเวฟร้อยเหมือนเดิมนะครับผม <coughs> ที่พวกพี่เห็นนี่ก็จะเป็นแบบพวก โซนที่เขาเอาไปรื้อรถนะพี่แยกอะไหล่ส่งลูกค้านะ นี่ จะเป็นพวกเวฟอันนี้จะเป็นโซนเวฟเขาก็จะรื้อแต่พวกเวฟแล้วก็จะเป็นแบบพวกไงอ่ะ อันนี้จะเป็นโซนสายพานนะ โซนสายพานนี่เขาก็จะรื้อแต่สายพานนะครับผมมันจะเป็นแบบพวกอะไหล่สายพานพวกอันนี้เนาะนี่ที่พี่เห็นอยู่เนี่ยพวกรุ่นพวกสายพานที่เป็นเกี่ยวทุกรุ่นเลยนะพวกสายพานยามาฮ่าฮอนด้าหรือว่าซูซูกิ อันนี้เขาจะรื้อพวกสายพานนะครับผม ที่พี่เห็นที่ผมไม่ได้พูดถึงคันไหนที่พี่เห็นในคลิปพี่พอดคลิปแล้วก็ทักเข้ามาถามเลยครับอยากได้อะไรชิ้นนี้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 ของคันนี้เนาะหรือว่าอยากได้ยกคันก็ลองทักเข้ามาถามได้พี่เรา ไม่อันนี้อยู่แล้วครับผมทักเข้ามาถามได้ครับผม นี่ไปกันต่อนะครับผมเดี๋ยวผมพาเดินดูนะครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกโซนรถลื้อเหมือนกัน <coughs> อาจจะเป็นพวกมันจะมีแบบพวกอันนี้รถสี่สูบมั่งรถพวก รถจีนมั่งหรือว่าจะเป็นแบบพวกอันนี้นี่ Y80 หรือว่าจะเป็นพวกเทน่าสปาร์คหรือว่า อันนี้นะครับผม มีเกือบทุกรุ่นนะพี่ลองทักเข้ามาถามได้ครับอย่างที่พี่เห็นในคลิปเลยบางทีผมก็อธิบายไม่หมดนะมันเยอะมากอะ เดี๋ยวผมพาไปเดินดูไปทางนู้นดีกว่านะ อันนี้จะเป็น โซนอันนี้นะครับผมที่ผมจะพามาเดินดูอีกทีนะก็จะเป็นพวก โซนที่เขาเอาไว้สต็อกของนะครับผมจะเป็นพวกรถสต็อกเนาะที่เขาจะเอาไว้ แบบยังไงแบบลูกค้ามาดูหน้าร้านหรือว่าอยากจะมีแบบรถที่แบบที่ในนั้นไม่ค่อยจะมีนะครับผมเขาจะมีสต็อกอยู่ข้างนอกอีกทีนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะพี่นะ อันนี้เป็นของอะไรที่เขาสต็อกไว้นะจะเป็นพวกรถ 80 90 หรือว่าจะเป็นแบบรถยุคใหม่ๆนะ นี่ อันนี้เป็นพวกรถที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับผมเป็นรถสต็อกนะครับผมที่เขาจะเอาไว้แบบ ขายเป็นคันหรือว่าแยกอะไรก็ได้ก็ลองถามเฮียหมานได้นะผมอยากได้อะไรชิ้นไหนเนาะอย่างที่ผมพูดต้นคลิปไปนะครับผมอยาก ทักเข้ามาถามเฮียหมานได้นะครับผมว่าอยากได้อะไรชิ้นไหนของคันไหนนะครับผมมีเกือบทุกรุ่นนะพี่นะจอดอยู่ตรงนี้นะจะเป็นแบบพวกรถวิบากหรือว่าจะเป็นแบบพวก Honda ที่หายากๆอะไรพวกนี้ก็จะมีอะไรมันก็จะอยู่นี่นะครับผมแบบพวกชาลีหรือว่าพวกชิปงจิปปี้นี้ก็มีหมดนะครับผมพวก Honda นี่นะ Honda Win หรือว่า Honda อะไรพวกนี้ก็มีนะครับผม เป็นพวกรถจีนหรือว่าจะเป็นพวกรถจีนทรงวิบาก GPX ทรงวิบากนี้ก็มีนะครับผมอยากได้อะไรก็ลองถามได้นะครับผมจะเป็น Honda Tena หรือว่า Honda Sierra หรือว่าจะเป็นแบบพวก Nova นี้ก็เราก็มีพวกสปินเตอร์นะครับผม นี่แมกนัมก็มีนะพี่นะ ก็จะเป็นแบบพวกรถ Y80 เนาะพวกรถเก่าๆรถ C รถ C โครง C แล้วก็มีนะพี่นะสำหรับพวกสายปั้นเนาะ มีอะไรเยอะนะครับผม เดี๋ยวผมพานี่พี่มาดูตรงนี้นะตรงนี้ก็เป็นสต็อกอีกที่หนึ่งเหมือนกันครับผม <coughs> ครับอันนี้เป็นสต็อกอีกที่หนึ่งนะครับผมที่ อันนี้ก็เพิ่งลงนะพี่นะเพิ่งสต็อกเข้ามาใหม่นะครับผมอันนี้จะเป็นพวกรถ 90 รถเก่าๆพวก C หรือพวก RC พวกอันนี้เนาะเมด100เมดอะไรพวกนี้ แล้วจะมีทั้งหมดนี่เกือบ100นะพี่นะอยู่ตรงนี้นะพี่อาจจะเห็นว่ามันไม่ค่อยเยอะแต่จริงๆมัน100กว่าคันนะพี่นะอยู่นี่ พวกเมด พวกอันนี้นะ นี่ เยอะ บางทีผมก็พูดไม่ถูกนะครับผมเพราะมันเยอะมากนะพี่นะ มันเยอะมากหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับผมพวกยามาฮ่าอย่างเงี้ยเนาะซูซูกิสมาร์ทพวกมิโอโอฟิโน เมด100เมดตองหนึ่งก็มีนะพี่นะสำหรับเครื่องที่ใครอยากได้เครื่องสตาร์ทมือเมดตองหนึ่งแล้วก็มีนะครับผมเราก็สต็อกอยู่แถวนี้นะครับผม ครับ
ล่าง
อ่ะอันนี้ก็ผมก็จะพามาดูแค่ คร่าวๆเนาะที่เรามีสต็อกหรือว่าอะไรก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ